เนี่ยเป็นคนนายคนเดียวเลยอะ
โอ้ยไปทำอะไรมานี่หัวฟูขนาดนี้ แล้วนี่รู้ไหมว่ารุ่นพี่เนี่ยเขารอตั้งนานแล้วจนกลับคณะกันไปหมดละ
ก็เนี่ยไปรับบิ๊กมาแล้วบิ๊กก็พาไปทางลัดอะไรก็ไม่รู้
ปกติทางร้านมันไม่ติดนี่
เอาละเอาละวันหลังนะ เธอดูที่แผนที่นี้ดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะ แค่กดดาวน์โหลดดอกจัน 900 แล้วก็โทรออก พอได้ SMS มานะ เราก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรม เปิดเข้าไปดูแล้วก็จะรู้ว่ารอบๆตัวเราเนี่ยถนนเส้นไหนรถติดหรือไม่ติด
โห ดีจังเลยเนาะ
ดีก็ดีดีเหมาะกับยะเนี่ย
แค่นี่เดี๋ยวตามรุ่นพี่เองนะ
โอ้หวีผมก็ดีโหยุ่งมาแล้วอ่ะ
เราว่านะ เธอสองคนอะไปหวีทั้งคู่เลย
รู้เส้นทางรถติด สะดวกทั่วไทยไปไหนไม่มีหลง กับแผนที่บนมือถือ ผ่าน Mobile Internet Menu โทร ดอกจัน 900 หนึ่งในบริการดีๆ สำหรับผู้ใช้ GSM Advance และ One to Call
AIS อยู่เคียงข้างคุณ